สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ มาส่งลูกแล้วก็พาน้องมนต์มานั่งกินข้าว กินข้าวแล้วค่อยก็อยากมาสูดอากาศดีๆพี่น้องก็เลยมาสถานที่แห่งหนึ่ง นั่งอยู่ใต้ร่มไม้ลมพัดวีวีมีความสุขพี่น้อง เพราะว่าคันเฮามาเล่นนำป่านำธรรมชาติแบบนี้นะก็บ่ได้ป่าคักดอกมันมันอยู่ข้างแบบบึงหนองคลองบึงริมห้วยสถานที่แห่งหนึ่งอะนะแล้วลมมันโชยมาเสียงน้ำกระทบฝั่งมันเฮ็ดให้เรามีแรงพี่น้อง รับลมเย็นๆนะครับมาพูดคุยกับพี่น้องตามสไตล์นั่นล่ะแล้วจะบอกมันนะแม่จะว่าให้ข่อยเพิ่นถามข่อยมาอยากให้ข่อยตอบเพิ่นถามมาจั่งใดก็
เอาเอาเวลาไปดูแลลูกเออมึงน่ะ
อืม
ลูกปัญญาอ่อนของมึงนานมึงจะมานั่งคิดทำพูดพร่ำเพรื่ออยู่นี่ทำไม ไม่มีประโยชน์
อืม
งานการก็ไม่รู้จักไปหาไปทำ
อืม
คนเกลียดทั้งโลกยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
อืมเอาเอาตอนที่ว่าตอบคำว่าเอาเวลาไปเบิ่งลูกก่อนเนาะพี่น้องคันสิเว้านี่ก็แสดงว่าเจ้านี่ก็อยากเว้าใส่ข่อยซื่อๆเจ้าอยากเว้าให้มันกินใจข่อยเว้าใส่หัวใจข่อยเว้าให้ข่อยเจ็บว่าซั่นซะให้ข่อยกระแทกเข้าความรู้สึกข่อยให้สมองอันน้อยนิดของข่อยนี่คิดขึ้นมาด้วยความเสียใจเศร้าใจตรอมใจเลยว่าซั่นซะเจ้าอยากให้ข่อยตรอมใจย้อนคำเว้าเจ้าข่อยก็สิคิดอย่างคนมีสติคือพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนธรรมะเพิ่นสอนพระเขาเจ้าเพิ่นสอนครูบาอาจารย์พ่อแม่ข่อยสิเกิดหยังขึ้นกับตัวเองนี่ก็อันนี้บ่ได้ว่าติว่าเจ้าของเจ้าของก็บ่แม่นคนดีกะดอกกะเดี้ยดอกพี่น้องอันเว้ามานี่บ่แม่นติสลอเป็นคนดีเด้อแต่เว้าตามคนเฮานี่เนาะใหญ่มาปานนี้เนี่ยมันก็ต้องผ่านการอบรมบ่มนิสัยผ่านการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนมาพอสมควรแล้วเนาะอายุก็เฒ่าแล้วคันที่เว้ามันก็มีความคิดบ่ลื่นกันดอกคนเฮานะมันอยู่ที่โอกาสไผมีโอกาสดีก็ร่ำรวยไผบ่มีโอกาสก็ไปตามอัตภาพสำหรับโอกาสข่อยมันก็สิประมาณนี้อะคือพี่น้องเห็นเรียกว่าดูแลลูกบ่นี่ก็ข่อยก็คิดว่าข่อยเฮ็ดในหน้าที่พ่อได้เต็มที่สำหรับข่อยเฮ็ดได้แล้วเด้อพี่น้องเฮ็ดดีกว่านี้ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะข่อยก็เฮ็ดคือจั่งพ่อแม่คนอื่นเขาเลี้ยงลูกกัน
เฮ็ดส่ำเรามีกำลัง
แม่นเฮ็ดตามกำลังข่อยถ้าสิเอาข่อยไปเปรียบเทียบใส่ผู้เพิ่นมีโอกาสผู้เพิ่นพร้อมผู้เพิ่นมีทุกสิ่งอย่างเพิ่นก็ย่อมมีความอบอุ่นกว่าเราอันนั้นเป็นเรื่องปกติแต่ข่อยสิบ่คิดไปเปรียบเทียบแบบนั้น ข้อยสิคิดแต่ว่าข้อยไปเปรียบเทียบคนที่ส่ำข้อยหรือว่าด้อยกว่าข้อย ที่เพิ่นบ่มีโอกาสส่ำข้อย มันก็ได้เกิดแรงบันดาลใจแรงกำลังใจให้เราได้ต่อสู้ว่า เออ บัดผู้เขา อันนี้เขาบ่ได้เปรียบเทียบดูถูกผู้ใดเด้อ ข้อยเปรียบเทียบว่า บักเขาเจ้านอนอยู่ใต้สะพานน่ะ ผู้เจ้าเคยเข้าไปในกรุงเทพบ่ เขาเลี้ยงลูกเขาอยู่ใต้สะพานน่ะ เราเห็น เราเอาเงินให้เขาด้วยการทำทาน เขาจั่งเอิ้นว่าขอทานอันนั้นเนาะ เขาก็ยังมีแรงอยากฮึดอยากสู้ชีวิต ถึงเรามองเขาว่าเขาเป็นคนขอทานในมุมหนึ่ง แต่ว่าคันเรามองในการด้านสู้ชีวิตของเขา เราก็สิได้เห็นว่าเขายังต่อสู้ชีวิต ทั้งทั้งที่เขาพิกงพิการ บางคนก็ขาขาด บางคนก็แขนขาด เขาก็ยังบ่ยอมแพ้ เขาก็ยังสู้ชีวิตเพื่อจะเอาชีวิตรอด ถ้าเราไปมองหม้องนั้น เราสิเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาว่า เอ๊ะ กูก็มันก็ก็อยู่เป็นปกติคนนี่หว่า ก็ต้องสู้พี่น้อง ก็ต้องเลี้ยงลูกของข้อยตามที่ข้อยเลี้ยงได้ล่ะเนาะ เจ้าบ่เห็นบ่แต่ละมื้อนี่ว่าคันข้อยกับน้องมนต์บ่ได้เลี้ยงลูกอย่างเอาใจใส่น่ะ มันสิเป็นสภาพเช่นใดก็คิดเอา ข้อยก็เบิ่งว่าลูกข้อยเขาก็อยู่ปกติ ก็อยู่คือคนทั่วไปเดะล่ะ เอานะตอบแล้วเนาะอันนี้เนาะ เอาอิหยังอีกก่อนบัดนี้
งานการทำไมไม่ไปทำ มานั่งพร่ำเพรื่อทำไมนี่
สิ่งที่ข้อยพร่ำเพรื่ออยู่นี่ก็คืองานของข้อย นี่ล่ะคือข้อยทำงาน เจ้าบ่เข้าใจบ่ แล้วข้อยบอกเจ้าล้านเที่ยแล้วว่างานของข้อยคือการทำคลิป ไม่ว่าข้อยจะทำคลิปอันไหนก็แล้วแต่มันคืองานของข้อย อืม บ่ว่าข้อยสิเฮ็ดแนวกินกับพี่น้อง บ่ว่าข้อยสิไปเที่ยวกับพี่น้อง บ่ว่าข้อยสินั่งพูดคุยกับพี่น้อง หรือนั่งตอบโต้คนที่มาด่าข้อย มันล้วนแต่เป็นงานของข้อยทั้งสิ้น งานข้อยคืองานทำคลิป ข้อยก็บอกผู้เจ้าแล้ว
คนเกลียดทั้งโลกไม่อายบ้างเลยเหรอ
เออ
ยังหน้าด้านอยู่ในสังคมนี้อีกเหรอ
อันนี้ก็สิว่าคนเกลียดทั้งโลกบ่บ่เดะ ก็แสดงว่ามึงตาบอดอ๋อใส่คำของมึงเลยเด้อบัดนี้ มึงตาบอด ตาบอดบ่พอมึงใจบอดอีก คนเขายอมให้กำลังใจกูก็เยอะแยะในช่องกูน่ะ มึงบ่เห็นบ่ คอมเมนต์สิบคนน่ะกำลังใจหกด่าสี่อย่างน้อยก็หกคน อ้าว เออ นี่ล่ะ มันคันคันมีแต่คนซังตลอดมันเป็นไปบ่ได้ดอก ซังก็มีแต่กูกับมึงแหละซังกันคนที่พิมพ์มา บ่ว่าแต่มึงซังกูเด้อกูก็ซังมึง กูสิฮักมึงเป็นไปบ่ได้ ว่ามึงซังกูเด้ แต่ว่ากูให้อภัยมึง
อืม
คือกูบ่อยากสนใจมึง กูก็ทำหน้าที่ของกูไป กูเกิดมาบ่ได้มาเพื่อจะมาโสกับมึง แต่ว่ากูบ่ได้มาโสอันนี้กูมาตอบคอมเมนต์ กูมาเว้าอธิบาย เพราะว่ามึงใส่ร้ายกู มึงพิมพ์ว่าให้กูว่ากูบ่สนใจลูกบ่ดูแลลูก แต่กูออกมานี่คือกูมาปกป้องตัวเองว่ากูดูแล กูฮัก กูแพงสายเลือดกู อ่าโอเค
อืม
อย่างนี้บัดทีนี้
ทำไมยังหน้าด้านกล้าอยู่ในสังคมนี้
ถ้าไม่หน้าด้านมึงเคยได้ยินคำสุภาษิตเขาไว้เขาพูดไว้ไหมคนโบราณโบราณครูบาอาจารย์ด้านได้อายอด
อืม
จำไว้นะด้านได้อายอด เพราะว่าด้านเพราะอะไรเพราะกูไม่ได้ขอพ่อมึงกิน เออกูไม่ได้ไปทำอันนาบนหลังหัวมึงเออ
อืม
กูทำสุจริตกูทำขายความรู้ด้วยการทำคลิปแลกกับยอดวิวให้พี่น้องมาดูเพื่อได้โฆษณาได้เงินเข้ามา ถึงมันไม่มากแต่กูก็ยังมีอะไรทำกูไม่ได้อยู่เฉยๆกูไม่ได้นอนตื่นสายแล้วก็ไม่ทำอะไรถ้ากูทำอย่างนั้นกูคงไม่มีปัญญาอยู่ได้ทุกวันนี้หรอก
อืม
เพราะชีวิตของคนเราต้องขับเคลื่อนขับเคลื่อนด้วยเงิน
อืม
ขับเคลื่อนด้วยปัจจัยมีที่นอนมีเครื่องนุ่งห่มถ้ากูเป็นคนไม่มีอะไรกูจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อเสื้อมาใส่
จะเอาเงินที่ไหนเติมน้ำมันรถไปรับไปส่งลูก
กูจะเอาเงินที่ไหนเติมน้ำมันรถไปส่งลูก
อืม
ให้มึงมองย้อนกลับไปคิดดีๆว่าเอาไอ้เพชร ถ้าเกิดมันไม่ทำงาน มันจะกินอะไรมันจะใช้ชีวิตยังไง ให้มึงจำใส่สมองอันน้อยนิดของมึงด้วยคนที่ถามนะ
อืม
อันนี้ไม่ภาพรวมนะ เฉพาะคนที่มาว่าผมนะครับ
อืม
อ่าสรุปแล้วถ้ากูไม่ทำงานกูไม่มีแดกหรอกไอ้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 อะไรวะ
<laughs>
<laughs> เสียมันจะไม่เพาะเออ
ไอ้สมองกว้าง
เออเออไอ้สมองกวางเอ้ย
เอาแค่นั้นพอ
เออมึงนั่นลาโง่จริงมึงอ่ะ
เออ
อืม
ผัวเมียมึงน่ะพอกันเลยนะผัวเมียมึงน่ะ
เออ มันไม่ใช่ว่าพอกันสิ่งที่กูกับเมียกูดิ้นรนปกป้องตัวเองเพราะไม่มีใครปกป้องเรา
อืม
เอฟ ซี คนที่เขาปกป้องมันก็เป็นแค่ตัวหนังสือที่พิมพ์มาให้กำลังใจแต่เรามีกำลังใจแต่พวกมึงไม่เห็นไง
อืม
มันไม่เหมือนกูพูดเองแม่นแม่
ทำไมถึงผัวเมียมึงพอกันเนาะเพราะกูอยู่ด้วยกันไง
อ่าก็เพราะว่าตูเข้าใจกันไง
คู่ชีวิตมึงเข้าใจไหม
ความรักของคนเราจริงๆอ่ะการแต่งงานก็ไม่ใช่เรื่องที่จะมาวัดว่าคู่ผัวเมียจะรักกันตลอดไปนะ
ไม่ใช่การแต่งงานเขาเรียกอะไรทะเบียนสมรสอ่า
เออทะเบียนสมรสก็ไม่ได้ชี้วัดว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
อืม
คนสองคนสมัยก่อนสมัยเขาตั้งโลกมาใหม่ๆผัวเมียที่เขาอยู่ด้วยกันมันไม่มีทะเบียนสมรสหรอก
อืม
อ่าคนสมัยก่อนๆเขาก็ยังมีลูกหลานเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองจนมาถึงทุกวันนี้
อืม
เพราะอะไรให้มึงคิดเอาไอ้สมองหมอบ
สมองหมด
อ้าวเออเอาโอเคถามไปอีก
อืม
ถามมาพ่อจะตอบให้
ก็มีแค่นั้นแหละ
อันนี้ตอบแบบมีความรู้นะไม่ได้ด่าไม่ได้ว่านะถ้ามึงจะเครียดก็แล้วแต่มึง อ่าพอมึงพูดใส่กูมึงก็ไม่กลัวกูเครียดเลยนะ
อืม
เออไอ้ขี้ตำปาดเออ
ติดต่อ
อืม อะไรอีก
เมียก็ขี้เหร่
อ่าเมียขี้เหร่ก็ไม่หนักหัวพ่อมึงอ่ะ <laughs> เมียกูขี้เหร่
บักเป๋ก็ขาเป๋
อ่านั่นกูยอมรับพ่อมึงตั้งให้ <laughs> ก็ถือว่ากูตอบสนองมึงแล้วกัน
อืม
เออ
บักตาบ
อ้าวตามก็ธรรมดาอันนี้อันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นมากับพ่อกับแม่กูนะ อันนี้กูมาเป็นเองอันนี้มันเป็นเวรกรรมของกู กูมาอายุประมาณสักสามสี่ขวบเท่าลูกกูนี่แหละนะบอไทยได้พี่น้องมาอันนี้ขอขอโทษผู้อัน เอฟ ซี ธรรมดาที่น่ารักก็เด้อคอยบอกคอยจะบอกพวกตัวยงอันนี้ขอสิบอกให้พี่น้องฟังว่าแผลเป็นข่อยนี่บ่ได้เป็นมาตั้งมือเกิดแม่ข่อยให้ข่อยออกมาครบสามสิบสองประการบ่มีเมตาเลียวร้อยแต่ว่าอันนี้ข่อยมาเป็นเวรกรรมข่อยมาเป็นฝีข่อยเคยบอกในคลิปข่อยอยู่ประมาณสี่ห้าปีเขาเป็นฝีคนสมัยตะกี้เพิ่นมีความเสียของผู้เฒ่าเป่าตะกี้นะพาไปเป่าบ้านนั้นบ้านนี้นะมันหายอีหลีแต่ว่ามันหายแบบว่าบ่แม่นการรักษาโดยแพทย์ผู้เพิ่นเรียนมานะมันเศร้าแต่มันได้กลายเป็นแผลเป็นบัดฝีมันแตกเด้ใครแม่นสมัยสมมุตินี่เป็นฝีก็คือไปผ่าตัดไปหยังก็คือข่อยก็บ่ได้เป็นแบบนี้เลยหรือไม่ข่อยมีเงินข่อยไปตัดออกก็ได้สมมุติแม่นแต่จมูกก็ยังเฮ็ดได้หน้าผู้ให้เขาก็ยังเฮ็ดได้ภาษายังซ้ำนี่กันมีเงินนะแต่บ่ได้ซีเรียสอันนี้เออตาเป๊ก็ยอมรับเขาถ้ามันเป็นความจริงในสายตาผู้เจ้า
มึงคิดได้ยังไงมึงเอาเมียเป็นคนลาวเป็นผู้นำ
อันนี้คิดได้ยังไงมันเป็นบุพเพสันนิวาส
แล้วทำไมมึงปล่อยให้อีลาวเป็นผู้นำมึงมึงเป็นคนไทยแท้ๆ
อันนี้น่าจะเป็นพวกมึงคิดเองนะเรื่องการเป็นผู้นำนี่มันเราสองคนก็ต่างคนต่างเป็นผู้นำซึ่งกันและกันเราให้เกียรติเท่าเทียมกันบ่ว่าข่อยเป็นผู้ชายแล้วข่อยต้องถืออำนาจนี่ยังก็ต้องเป็นข่อยตัดสินใจคนเดียวบ่ข่อยสอนลูกสอนเมียเขาว่าให้พึ่งพาตัวเองให้มากๆให้ฮักตัวเองบ่ต้องฮักคนอื่นหลายกว่าตัวเองแม้แต่นางมนต์ก็บ่ต้องมาฮักข่อยหลายกว่าตัวเอง
มาแล้วข้อยก็ฮักลูกข้อยพุ่นละ
อืม ข่อยสิสอนในบ่ว่าสิเป็นลูกกับเมียก็ต้องฮักตัวเองอันดับหนึ่งให้มากๆอืมแล้วก็ฮักลูกอืม
ฉันรักลูกฉันมากกว่าฉัน ฉันรักลูกฉันมากกว่าตัวฉันเอง
แม่น เพราะคนเฮาสิฮักคนอื่นหลายกว่าตัวเองนะเขาเอิ้นว่ามันเป็นกรรม
ฉันรักลูกฉันรักแม่ฉันรักครอบครัวฉันทุกคน
อืม
โอเค
คนเฮาอันดับแรกต้องฮักตัวเองเพราะว่าตัวเป็นผัวเมียกันเป็นพ่อแม่กันถ้าเกิดเฮาไปเกิดอุบัติเหตุหรือบาดเจ็บมาเพิ่นก็เจ็บแทนเฮาบ่ได้
อายุว่าไรสเจ็บคอรำคาญอยากนอนแล้วคองีบเนี่ยได้บ่
อืม เออแล้วพี่น้องอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างข่อยเว้ามาเนี่ยข่อยก็เว้าด้วยเหตุและผลที่พี่น้องอยากฟังความรู้สึกข่อยแต่ว่าให้คิดมองข่อยในแง่ดีเด้ออย่ามองข่อยแต่ในแง่ลบให้คิดมองก็ว่าเขาถามผมว่าบ่ได้เขาตอบแบบนั้นแต่ว่าอย่ามาว่าอันคือยังข่อยเห็นในคอมเมนต์นี่ว่าพวกมึงตื่นเช้ามาก็ตั้งกล้องด่า เอฟ ซี ด่าคนทั่วโลกไอ้สัตว์กูอยากบอกมึงฟังซื้อเลยว่ากูไปด่าคนทั่วโลกที่ไหนมึงฟังดีๆกูก็บอกตลอดว่ากูไม่ได้พูดภาพรวม
มึงใส่ร้าย
มึงใส่ร้ายมึงอย่ามาแบบแบบอยากใส่ร้ายอยากแบบว่ามึงฉลาดกว่ากูนะเอาง่ายๆมึงอยากทำให้คนเกลียดกูมึงอยากทำให้สังคมหรือว่าเจ้าหน้าที่มองกูในแง่ไม่ไม่ดีกูก็บอกน้ำเพิ่นหมดแล้วทั่วมุกดาหารในเจ้าหน้าที่ก็ได้
เนี่ย อืม โอ้ยเย็นเย็นขนาด
เออเพิ่นรถดีแท้เพิ่นให้เราความรู้เพิ่นมีแต่บอกว่าอันไหนไม่ดีก็อย่าทำนะอันใดมันโน่นนี่นั่นแต่เราทำคอนเทนต์เราก็ทำไป โอ้ยมีแต่สูแล้วมาบอกใส่รุ่นใส่ลายแม้แต่ขนาดมาหากูอยู่ฮอดเฮียนฮอดสั้นอันทำท่าสิแกล้งควมมาจับกูเนี่ย โอ้อยากหัว
เก่งเลยนะ
จะแม่นสูเก่งเงินจะแม่นสูเหนือกฎหมายเงิน
เก่งเก่งแกกระจอก
อืมจะแม่นสูเก่งจะแม่นสูอันอัน
อีกระจอก
มีทนายส่วนโตได้ปรึกษาตลอดมาสูเนี่ยเนาะ
กูก็มีคือกันทนายกู
อืม อืม
เออไม่มีแต่สู
จะแม่น จะแม่นสูรู้กฎหมายคักจะแม่นสูฉลาดคัก
อืม
สูจะสะบอกคือว่ากูกับไอ้มนนี่แบบว่าโอ้แบบไม่รู้เรื่องอะไรเป็นเด็กอมมือแบบ คือยังนั่งคือยังเมียกูกูยอมรับอยู่กูเข้าใจอยู่สูมาหลอกมันแต่ละมือนะ สูเห็นว่ามันน่ะอีมนน่ะมันเหยาะขึ้นเด้ภาษาบ้านเฮาคือว่าเฮาแท่งคอมเมนต์อันนี้ไปเฮาบอกใส่มันเด้อเวลามันไลฟ์สดเฮามาร่วมกันจักสิบกว่าคนนี่ยี่สิบคนนี่เขาไปพิมพ์ในมันไลฟ์สด
ว่าแต่กูเหยาะขึ้นพวกมึงมาถือกูด่าก็เหยาะขึ้นคือกัน
เออ เนาะ เอออันอันนี้ในด้านของข่อยคิดนะ
ถ้าสู้บ่ซูนเวลากูด่ากลับนะมึงบ่สวนกลับมาดอกอีสัตว์
เออ เออแล้วก็ตีทำท่าว่าอ้างว่าสมมติว่านางมนต์มันไลฟ์สดเนาะสมมติมันไลฟ์สดเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ตีเอาเรื่องอื่นเขามาพิมพ์ถามบัดนี้ตีเขาไปว่ามึงยกตีนใส่คนไทยมึงนนตาสมัยใดล่ะโบกัดเขาก็ปรับปรุงตัวมาแล้วของมือนี่
อืม
กลับมาบอกแต่อันเดิมๆมามึงด่าพ่อล้อเมียคนอื่นบัดมึงด่าเมียเขาอีหมออีหมอยมึงบ่คิดเออ เอาให้เขาไปทั่วทีบทั่วแดน
กับคลิปอันคลิปเนี้ยก็คลิปได้เงินกินขี้แล้วอันได้เงินแล้วขี้ออกแล้วอยากได้ไปฟ้องเอา
อืม เออ อันนั้นมันตั้งแต่สมัยใดแล้ว
เออตั้งหลายปีแล้วก็เก็บมามารีเทิร์น
ตะกี้น่ะอันตะกี้น่ะ
เอาอันเอาอันเก่ามาใส่อันใหม่เอาอันใหม่ไปใส่อันเก่าอยู่กลับไปกลับมาอยู่โอ้สันดาน
อืม อืมตัดกลับไปตัดกลับมา คอมคอมเว้านั่นนางมนต์เราเคยเว้าตั้งตาสู้กับรู้อยู่ว่าตอนผิดกันกับผู้ใหญ่ใจดีตั้งแต่อยู่บ่อกุ้งบ่เนาะ
อืมกับกับไผ
เออ แม่นกับกับไผกับบ่รู้จักจนมาผ่านมาจนมา จนเศร้าจนเงียบก็บ่ได้สู้ก็ไปเอาคลิปเก่ามาตัดมาเว้า
อืม
อาจักอันเก่าจักอันใหม่สู้เฮ็ดมั่วไปเบิดเพราะว่าหยังเพราะว่าอยากใส่ร้ายอยากให้คนซัง เราสู้ขึ้นว่าเขาสิว่าฮักสู้บ่สู้แบบนั้นอันมาห้องอื่นคนอยู่เฮียนเขาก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 แบบนั้นนะ
ทักแล้วคอมเมนต์หาร้อยคอมเมนต์ดีใจไร
โอ้ยก็มีแต่ คนคนหนึ่งกับกี่เมลอัน หกสิบอันแล้ว มันก็แล้วแต่คนเฮานี่แหละที่ที่
ห้า ห้าร้อยคอมเมนต์หกร้อยคอมเมนต์เด้เม่นกลับไปเม่นกลับมาเม่นกลับไป
เออ อันสิ่งที่ข่อยเว้านี่ ข่อยเว้านี่ก็บ่ได้ว่าดอกว่าบ่แม่นว่าข้อยสิบังคับให้พี่น้องมาฮักเด้อบ่แม่นการฮักการแพงการซังมันเป็นสิ่งที่บังคับกันบ่ได้ความฮักกันบังคับกันบ่ได้แต่เพียงข่อยอยากเสนอ ความเว้าในด้านมุมของข่อยเขามีมุมของเขาข่อยมีมุมของข่อยให้คนที่เพิ่นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะพอมีสติสัมปชัญญะเต็มร้อยนะให้เพิ่นคิดชั่งน้ำหนักอีกมุมนึงว่า เออสิ่งที่บ่าวเพชรพูดมา เขาก็มีเหตุผลในของตัวของเขานะ เออเขาก็ไม่ได้ไปละลานใครเขาก็พูดในเนื้อหาพื้นที่ใน YouTube ของเขามีคนมาด่าเขาเขาก็ต้องปกป้องเขามันเป็นของมนุษยธรรมอยู่แล้วแบบนั้นเขาเรียกยังไงล่ะเป็นของมนุษย์คนคนหนึ่งที่เกิดมาเป็นคนด้วยกันเราอยู่ใต้ฟ้าเดียวกันอยู่บนแผ่นดินผืนเดียวกัน เป็นอย่างเขาว่าฮักกันอืมคันว่าฮักกันก็อยู่ซื่อๆอย่าสร้างความเดือดร้อนให้ซึ่งกันและกัน นี่คือคติธรรมในใจข่อย อื นี่คือความรู้ที่ข่อยอบรมบ่มนิสัยครูบาอาจารย์สอนมาที่จำไว้ตลอดว่า
อยู่ บนฟ้า ฉันก็จะคว้าเอา
เฮาเกิดมาอยู่ใต้ฟ้าพื้นเดียวกันนะพี่น้อง
เออพ่อแล้วว่าเงาไรรำคาญพญาเพชรได้บ้านนี้
โอเคโอเคพี่น้อง
เออ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่ผิดบ่ยังไปกันคำใดบ่สุภาพหรือว่าบ่ถืออกถือใจผู้ใดก็ขอโทษขออภัยคือว่าข่อยบ่ได้เว้าภาพรวม
เดี๋ยวนี้ปากซ้ำมาแจ๊ะหน่อยเดี๋ยวว่าด่าเป็นแล้วเนาะเดี๋ยวนี้
อืม ข่อยเว้าเอาเอาชีวิตรอดเด้
เพราะว่าอย่างถูกถูกด่ามามากลองด่าคืนบ้างจะเป็นไรเนาะ
เพราะว่าแม่นเขาใหญ่เขาเข้าใจความรู้สึกว่า ในเมื่อสูบอกกูใส่กระโปรงกูก็สิเป็นกระเทยต่อไปนี้กูสิแต่งหน้าเด้อบาดนี้เด้อ กูสิแต่งหน้าช่วยสูเบิ่งเลยบาดนี้
ทาปากสิ
แต่ว่าถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นกระเทยจริงไม่จริงนะก็ลองมาทดลองได้ นัดเลยจะไปรีสอร์ทไหนก็ได้ <laughs> จะว่าผู้หญิงนะผู้ชายไม่เอาเออจะว่าผู้อดีมาเหรียญจะไปโอเคไล่ไปก่อนครับ
เออ